สวัสดีครับ กระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้เจอไม่มากครับผม เห็ดโคนเล็กนะครับผม ก็ยังพอ
หมดว่ามันจะโรยแล้ว ดอง สายดองครับท่าน สายดองครับ
ก็ยังพอได้กินอยู่
สายดอง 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 ตรงนู้นกี่ดอก
สามสี่ดอก เดี๋ยวดึงเลย มือดึงแม่งเลย
เออ ก็มาเอาเห็ดอะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน
เออ เออ เดี๋ยวหลง
ไหนวะ ทางนี้มี
นู่นนู่น ตรงนู้นน่ะ
มีแค่เกาะนี้ไง
เออ
ขึ้นบนไปอีกแปลงใหญ่เปล่า
เออ หน้าเนี้ยแปลงไม่ใหญ่อะ ก็รู้อยู่อะ
เอาไม่มีดอกเดียวตรงเนี้ย มาไงวะ
มันหลงจากนี่ไปไง
ไม่มีลูก เขาก็ได้อย่างนี้เด็ก กระทงมั่งบานนิดหน่อย แต่ลูกหลักเยอะ เพราะเขาเอาไปเมื่อเช้าไง
ใช่ดิ
ถ้าเขาเจอเมื่อเช้ามันก็เป็นลูกหลักเลยเนี่ย
ใช่ งัดไป งัดไป
นี่เรามามืดแล้วมันก็บานดิ
งัดไป นี่อีกดอกนี่ ลูกดอก ดอกใหญ่ ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่
อันนี้เห็ดปะเนี่ย ใหญ่
ผมเซียนโป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
สายดองครับ สายดอง
พอได้อยู่นะครับผม เห็ดน้ำค้าง
เอา ได้แล้ว ได้แล้ว ได้เห็ดแล้ว
เอา มาเอาเห็ดเนาะ
เอา มาเอา ของแท้ ของแท้ ของแท้
พอได้อยู่ แจ๋ว ไปต่อครับผม คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
หมดแล้วหรือ
หมดแล้ว หมดแล้ว
แน่นะ
เห็ดน้ำค้างมันขึ้นน้อยพี่บาน
โอเค น้อยก็น้อย เอาแปลงใหม่ก็ได้
สวัสดีครับผม
เอาเต็มข้อเลยเด้อคราวเนี้ย